สวัสดีค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกับมิ้นอีกเช่นเคยนะคะ ก็มิ้นพยายามทำคลิปให้ได้อาทิตย์ละ 1 คลิปแล้วกันนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงครีมมาร์กหน้าของ 3D นั่นเอง เป็นตัวนี้นั่นเอง เราไม่เคยใช้เลย นี่ก็เพิ่งครั้งแรกนะคะ Skin Snail Mucus Natural 3D Facial Mask นะคะ มาร์ค 3D นะคะที่ เป็นหอยทากนั่นเองนะคะ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของผิวนะคะ ให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็มีการเสริมแบบผลัดเซลล์ผิวด้วยนะคะ แล้วก็ ช่วยให้ผิวของหน้าของเราเนี่ยแบบดูกระชับขึ้นนะคะ เราจะมาลองกันดีกว่านะคะ เพราะว่าเราไม่เคยลองเลย มีการพิสูจน์กลิ่นหน่อย กลิ่นก็เหมือนแบบเหมือนมาร์คของ 3D ทุกสูตรมันจะกลิ่นคล้ายๆกันหมด เปลี่ยนซองใหม่นะแพ็กเกจอะ แล้วก็สูตรมันจะเข้มข้นกว่าเดิมมี essence มันก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะ แค่แกะมันก็ ชุ่มมากอะแล้วก็แบบหยดแล้วอะ20ถึง30นาทีก็ได้อะประมาณนั้น แต่เราจะเอาให้ถึง30เลยละกัน เราจะแบบ รับสารเต็มที่ แล้วก็แบบเอามาจุดที่คอนะคะ หกใส่ขาเลยค่ะตอนนี้ แต่ทาตรงที่มันมีแบบพวกพัดลมพวกอะไรเนี่ยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเปียกหมด เลอะเทะ คือมันเยอะมากอะเซนอะแล้วเราก็เสียดายนะคะ เดี๋ยว30นาทีเราจะมาเจอกันมิ้นขอไปตากผิวให้แบบแห้งนิดนึงมันเปียกมาก แล้วคือกล้องจะจับยังไงเนี่ย ตอนนี้นะคะก็ ครบเวลาแล้วนะคะ เกินมาสัก2นาที ตรงนี้ก็เริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวเราจะถอดหน้ากาก <laughs> พอถอดเสร็จนะคะ เดี๋ยวก็จะ ไปล้างหน้าก่อนแล้วกันเนาะจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าไม่แสบไม่คันไม่อะไรเลย ซึ่งเป็นการใช้ครั้งแรกของมิ้นเหมือนกัน บอกว่าที่นอนเละหมดอะพอกหน้าทีนึง มาร์กหน้าทีนึง บางคนถามมิ้นมาเยอะมากว่า มาร์กหน้าเราต้องล้างหน้าไหมคะ คือจริงๆอะ ถ้าเป็นมิ้นนะคะ มิ้นก็จะล้างโฟมทุกครั้งนะคะ แต่ ถ้าเกิดว่าล้างน้ำสะอาดให้มันสะอาดเนี่ยก็ได้นะคะ ล้างแบบ น้ำเปล่าให้มันสะอาดก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าแบบ อย่างมิ้นอย่างเงี้ย มิ้นพอกหน้าเสร็จมิ้นก็ยังไม่ได้ทาบำรุงอะไรนะ มิ้นก็จะไปล้างก่อน ล้างด้วยโฟมล้างหน้า หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมา บำรุงสู่ขั้นตอนแบบครีมบำรุงแล้วก็กันแดดเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตอนกลางคืนอย่างเงี้ยก็ล้างน้ำเปล่าได้นะคะ แต่ว่าต้องล้างให้มันสะอาดนิดนึง ล้างหลายๆรอบ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าหน้าลื่น เมือกหอยทากเลยนะคะ และ เห็นว่าผิวมันตึงนะคะ แล้วก็ดู รูขุมขนก็คือแบบมีการ เขาเรียกอะไรอะ มันเล็กลงบ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ทั้งหน้าเนาะ แต่หน้าก็คือสว่างขึ้นมา มันเป็นการบำรุงแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ จริงๆอะมันถ้าทำบ่อยๆอะมันก็จะทำให้ผิวหน้าเราดีขึ้น ขออนุญาตไปล้างตัวก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทั้งแขนทั้งขาทั้งคอคือเปื้อนหมดแล้วเนาะ เพราะว่าเรามาร์คทีเราก็เอาแบบให้เต็มที่ แล้วก็เราก็เจอกันต่อไปคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะคะ วันนี้มิ้นขอไปอาบน้ำล้างหน้าก่อนแล้วกันนะคะ ก็มิ้นชอบสำหรับตัวนี้ Snail นะคะ เป็นมาร์ค 3D แบบ Snail เนาะ คือดีดีจริงชอบ เดี๋ยวจะซื้อมาใช้อีก